เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวู้ดดี้ได้ไปร่วมงานแต่งอลังการมากของเชนธนาและคุณ
ดูไลฟ์อยู่คุณ
ค่ะ
เจมส์นะฮะถ่ายทอดสดผ่านทางหน้า Facebook Live สินสอดเนี่ย
สินสอดเขาจริงๆเหรอ
<laughs> หนูน่าอยากรู้อยากเห็น
168 ล้านครับคุณผู้ชม
ว้าว
ว้าวเกือบ 200
แต่มันมีประเด็นนิดนึงนะฮะมีข่าวปลอมไงใช่ป่ะ
ใช
ค่ะ
่
ในข่าวคือมีนักข่าวเขียนขึ้นมาแหละว่าอะไรนะ
คือมีคนทำข่าวปลอมขึ้นม
ใช่
ว่า
าโพสต์บอกว่าคุณเชนเนี่ยบอกว่าไม่อยากช่วยคนใต้เพราะคนใต้ไม่ใช่ญาติผมคนก็เลยบอกว่าอะไรเนี่ยแต่งงานได้แบบ200
เพราะไม่ใช่ญาติ
ล้านอะไรขนาดนี้ทำไมแบบไม่ช่วยก็คือไม่จริง
อืม
ทำไมเงินเยอะไม่ไปช่วยคนใต้เขาบอกว่าเขาอะไรเขาไม่อะไรนะ
ใช่ ใช่
เขา
ข่าวบอกว่า
ข่าวบอกว่าคนใต้ไม่ใช่ญาติผมผมไม่อยากช่วย
ใช่ซึ่งตัวเชนเองเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นเป็นข่าวมั่วขึ้น
ใช่
เชน
มา
คิดดูสิเพิ่งแต่งงานอีกวันต้องไป
ฮันนีมูนที่สน.
ให้น้ำ
ไปฮันนีมูนที่สน.แล้วก็เลยไปแจ้งความ
ใช่ <laughs> ค่ะ ไม่ แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าข่าวทุกวันนี้มั่วมากเราไม่รู้ว่าเราจะเชื่อข่าวไหนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณเชนแล้วก็ภรรยานะคะก็ไปแจ้งความแล้วบอกด้วยว่าจะไม่ยอมความ
ถูกต้อง มัวมาก ใช่
รู้แล้วเราจะไปแจ้งความคนที่กู่ข่าวมั่วขึ้นมาว่าเราติดเงินเราสมท30 ล้านดีกว่า
ไปเลยไปเลย
ไปสอนอกันเลยตอนนี้
เปล่าเรียกแม่เหรอโอเคโอเค
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปสอนอเลยนะ
ไปสอนอกัน